ห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะอ่ะห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะ I'm back สวัสดีค่ะ
I'm back
วันนี้ห่วงจริงนะนะคะ กลับมาห่วงกันที่เพื่อนบัณฑิต
อืมห่วงเพื่อนบัณฑิตค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือเทปที่แล้วเราห่วงบัณฑิตไปแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้างวันนี้ เราเป็นห่วงเพื่อนบัณฑิตจากใจจริงเลยนะคะ
เรา เพราะว่าเพื่อนบัณฑิตต้องมาถ่ายรูปกับบัณฑิตค่ะ
ในวันที่หกแล้วก็วันที่สิบสิงหาใช่วันที่หกวันเสาร์วันที่สิบวันพุธ
วันที่สิบใครสะดวกวันไหนก็มาวันนั้นเนาะอืม โอเค
โอเคค่ะ
มา เรามาเริ่มกันที่การเดินทาง
สิ่งแรกที่เราห่วงคือ
การเดินทางค่ะ
การเดินทางนะคะคือสนามหลวงครั้งนี้
เรา ครั้งนี้ปีที่แล้วให้จอดได้
ปีที่แล้วให้จอดได้แต่คือ
อืม แล้วปีนี้อะ
ไม่แน่ใจว่าปีนี้ให้จอดได้หรือเปล่า แต่แต่ก็แต่ก็น่าจะได้
น่าจะได้ก็ปีแล้วปีที่แล้วได้
ปีที่แล้วได้ปีนี้งั้นก็ปีนี้น่าจะได้หรือเปล่า
อืม ต้องได้ดิ
อืมนั่นสิ <laughs> ปีนี้น่าจะได้นะปีสนามหลวงปีนี้ได้หรือไม่ได้อะสนามหลวงปีนี้ได้เนอะ
ได้ดิ
สนามหลวง
ไม่มีใครจอดรถที่สนามหลวงนั่นแหละ
โอ๊ยกูก็รอมึงอยู่โอ๊ย
เอาใหม่
ไม่ไม่ใหม่แล้ว
เอาใหม่ไหม
โอ๊ยอะไรก็ได้วะ
โอ๊ยก็รอนานแล้วเกิ
รอบัณฑิตนานแล้วเกินก่อนจะมาต่อนี่แหละค่ะก็ถ่ายรูปกันเพลินอ่ะนะอ่ะ
น เออ อ่าโอเคบัณฑิตวันนั้นก็จะถ่ายรูปเพลินๆแบบนี้ก็คือบัณฑิตก็จะไม่รู้คิวอะไรเลยสรุปง่ายๆคือสนามหลวงจอดไม่ได้
อืม อืมใช่ จอดไม่ได้
และทางแก้ปัญหาที่เราคิดว่าดีที่สุดในการเดินทางมาคือทางเรือค่ะเป็นเรือข้ามฟากหรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยานะคะ
ก็คือ ทางเรือ อืม
ส่วนสถานที่ขึ้นเรือก็ก็ไปไปติดต่อกันเอาเอง
อืม
มัน <laughs> เป็นเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่อยากไปก้ำก่ายแล้วก็อ่าโอเคค่ะในเมื่อคุณมาถึงแล้ว
อืม
คุณมาถึงแล้ว
จะไปเจอกันที่ไหนดีล่ะ
จะไปเจอกันที่ไหน
อืม
สถานที่ที่จะเจอบัณฑิตวารสารได้ดีที่สุดก็คือตึกคณะวารสารค่ะ
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกแผนผังของตึกวารสารให้ทุกท่านทราบง่ายๆ
โอเค ใครเป็นคนมาบอกอ่ะ
โดยผู้สาธิตในครั้งนี้ก็คือน้องคนนั้นค่ะ
น้องคนไหนอ่ะ
น้องคนนั้นเนี่ยน้องคนนั้น
น้องคนไหนอ่ะ
โอเคค่ะสมมุติว่าน้องคนนั้นนะคะนั่งเรือด่วนมาจาก
จาก
อ่านั่งเรือด่วนมาจากท่าน้ำนนท์ท่าท่าน้ำนนท์มาลงที่ท่าพระจันทร์ละ
มาลงท่าน้ำอืม ท่าพระจันทร์
น้องคนนั้นก็เดิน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 ผ่านคณะสีส้มอ่าโอเคคณะสีส้มนะคะเราก็เดินผ่านไปหาแลนด์มาร์คที่ง่ายที่สุดคือสนามฟุตบอลเมื่อเจอสนามฟุตบอลแล้วนะคะมองซ้ายมองขวาเห็นตึกโดมอ่าโอเคตึกโดมอยู่เบื้องหน้าแล้วนี่คือตึกโดมตึกโดมอยู่เบื้องหน้าของน้องคนนั้นแล้วน้องคนนั้นเพียงแค่หันขวานิดๆอ่าอย่าเยอะอย่าเยอะแล้วก็จะเจอกับคณะเราคณะสีม่วงอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองอ่าโอเคเจอคณะสีม่วงแล้วก็คือไปถ่ายรูปอะไรกันว่ากันไปหรือว่าถ้าเกิดมาจากทางประตูสนามหลวงโอเคจากประตูสนามหลวงนะคะน้องคนนั้นก็เดินเข้ามาผ่านหอประชุมใหญ่ผ่านคณะนิติคุยขาวคุยขาวคุยขาวเสร็จแล้วเราเดินมาถึงสนามสนามบอลเช่นเดิม
อืม
จากสนามบอลเนี่ยค่ะหาตึกโดมให้เจอมองตึกโดมไว้ให้มั่นและเช่นเดิมหันขวาอ่าแล้วน้องคนนั้นก็จะเจอกับตึกคณะวารสาร ไม่เด่นไม่เป็นตะงาน แต่ก็เนี่ยแหละ เราอยู่กันตรงนี้ คุยสีม่วงสามารถถามได้เลยนะคะว่า เอ๊ะลาลาอยู่ไหนคะ เอ๊ะน้องเปียวอยู่ไหน เพราะว่าพวกเรารู้จักกันหมดทั้งรุ่นจริงๆ อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมสาธิตนะคะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอกันในวันที่
โอเค
หก หรือวันที่ สิบ นะคะ เพื่อนบัณฑิตค่ะ เจอกันค่ะ
ใช่ เวลาที่มาคือ
เวลาที่มาก็คือถ้าช่วงเช้าก็จะเป็นหกโมงถึงแปดโมงเช้า เพราะว่าบัณฑิตจะเข้ารับในช่วงเช้านะคะ
ใช่ แล้วก็
ถ้ามาไม่ทันก็
ถ้ามาที่ที่น่าจะสะดวกที่สุดก็คือมาช่วงบ่ายเลยตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
ช่วงบ่ายก็คือตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
เพราะว่าบัณฑิตส่วนใหญ่จะจ้างช่างแค่ตอนบ่ายโมงจนถึงฟ้ามืด โอเคค่ะ เจอกันค่ะ เจอกับบัณฑิตวารสารได้ในวันที่ หก และวันที่ สิบ ตามนั้นค่ะ ห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วง
ห่วง เป็นห่วงจริงนะ
อ่า
ห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะ
แอมแบ๊